สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับยายเล็กค่ะพี่น้อง ยายเล็กสิเฮ็ดข้าวมันไก่กินวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ วันนี้เราพักผ่อน เรามาทำอาหาร กินในครอบครัวค่ะพี่น้อง ติดตามไปกับยายเล็กเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่ยายเล็ก เครื่องโต หลายอยู่ด้วยค่ะ โตใหญ่ค่ะพี่น้อง ยายเล็กใส่หัวไชเท้าลงไปน้ำค่ะ เวลา เวลาเนื้อไก่เปื่อย หัวไชเท้าเฮากับเปื่อยค่ะพี่น้อง กินแทนฟักค่ะ ไก่เฮาก็สิได้หวาน น้ำซุปเฮาก็สิได้หวานเนาะค่ะ เฮาสิใส่รากผักชีลงไปกับต้มไก่จ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เราจะเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ในน้ำต้มไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงข้าวมันไก่กันเลยค่ะ ข้าวที่จะหุงนะคะ ข้าวเราก็กะ กะเองค่ะ กะอิ่มในครอบครัวค่ะ เราจะใส่ขิงเข้าไป สามสี่ สี่แว่นค่ะ สี่แว่นบางๆนะคะ เกลือค่ะ เกลือเราจะใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่า ข้าว ข้าวจะได้มีรสชาติ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลประมาณสองช้อนชาค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียว หนังไก่เจียวค่ะ ข้าว ข้าวมันไก่เนาะ มันก็จะมีสูตรแต่ละคน แล้วแต่สูตรใครสูตรมันค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินค่ะ วันนี้สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำต้มไก่นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำซุปต้มไก่หุงข้าวค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ นมสดจืดของเฮาค่ะพี่น้อง หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวมันไก่นี่กินห้าคนนะคะ แล้วเฮาก็เติมน้ำเปล่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราเติมน้ำกรองน้ำสะอาดนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมรากผักชีนะคะเพื่อนๆรากผักชีทุบ หั่นเป็นท่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ ระหว่างนี้เราชิมน้ำได้นะคะ ขอเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำพริกไทยใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะพริกไทย ใส่หน่อยๆค่ะ ได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอาไปหุงข้าวมันไก่เลยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่าเบิ่งกันค่ะ ข้าวสวย ข้าวมันไก่เฮาสิงามส่ำใดพี่น้อง นี่ค่ะ เอ่อน้ำจิ้มของเฮาค่ะประกอบไปด้วยรากผักชี ขิง กระเทียม แล้วก็พริกนะคะพริกจะใส่น้อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดเราเติมเอาทีหลังได้ค่ะ คนอื่น ผู้สูงวัยบ่กินเผ็ดค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะเฮาสิเอาเครื่องทุกอย่างเข้าไปปั่นในเครื่องปั่นเลยค่ะ เราจะเอาทุกอย่างลงปั่นค่ะ รากผักชี ขิง กระเทียมนะคะ เฮาสิเติมเครื่องลงไปเลยค่ะพี่น้องเครื่องปรุง ซอสหนึ่งสองสามสี่ห้า ซอสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ เฮาบ่ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง พอดี ยายเล็กมีน้ำขิงดองค่ะ หมดพอดี น้ำส้มนิดหน่อยค่ะ เท่านี้ละค่ะ เครื่องเฮาเฮาสิไปปั่นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปั่นออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้ลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงอีกที่นึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มเรา หลังจากเราปั่นแล้วเราก็มาเติม เค็มเติมหวานเติมเปรี้ยวแล้วแต่ เอ่อ แล้วแต่ของแต่ละท่านชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เผ็ดเค็มเราเติมทีหลังได้ค่ะ ข้าวเราใช้เวลาหุงประมาณยี่สิบนาที ข้าวเราใช้เวลาหุงประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เด้งแล้วหม้อเด้งแล้วเรามา คลุกนิดหน่อยค่ะ เรามาคลุกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็รอข้าวระอุนิดนึงนะคะ ข้าวงามๆพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้ระอุค่ะ ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ อืม อืม ถอดปลั๊กได้เลย ระหว่าง หุงข้าวทำน้ำจิ้มเสร็จไก่ต้มเราก็เสร็จค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หม้อน้ำซุปเรา นี่ไก่ต้มเราครึ่งตัวค่ะ เราจะทานกันวันนี้ห้าคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้าวมันไก่ค่ะ ขิงกระเทียม พริก สับค่ะ นี่ผัก นี่ไก่ต้มเราค่ะ น้ำจิ้มเราค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ ทานข้าวมันไก่ด้วยกันนะคะ นี่ ต้องใช้เวลานานมากนะคะ ถ้าเวลาไม่พอนี่จะเหนื่อยมากค่ะ เพราะจะทำรีบๆนะคะ